เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาทำลายสถิติโลกครับถ้าเกิดผมทำได้ชื่อของผมจะไปจารึกอยู่ใน Guinness Book World Record แน่นอนครับ
555INFINITY
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่แล้วครับผมจะมาทำลายสถิติโลกวันนี้ครับซึ่งสถิติที่ผมสนใจนี่นะครับเพิ่งเป็นข่าวเป็นบัดหมาดในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานี้เลยนะครับซึ่งสถิติที่ผมจะมาทำลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการและเหลือเชื่อมากครับมันเกี่ยวข้องถึงความเป็นอยู่ของมนุษยชาติเลยนะครับนั่นก็คือการเรียง M&M ให้ได้เกิน5ชั้นครับ งงไหมครับว่าเฮ้ยแบบนี้ก็มีเป็นสถิติโลกด้วยเหรอครับสถิติการเรียง M&M นะโอ้โห สุดยอดเลยครับแต่มันมีจริงๆนะครับอันดับแรกนะเราไปดูวิดีโอตอนที่เขาทำสำเร็จก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรยังไงครับไป
Four. Oh no. No. <gasps> Oh! 5 M&M's, 5 M&M's!
อย่างที่เห็นไปในคลิปวิดีโอนี่แหละครับมันยากนะเห็นไหมกว่าเขาจะต่อแบบ1 2 3 4และชั้นที่5ครับซึ่งผมก็งงนะครับว่าอันเนี้ยมันมีการจดสถิติด้วยเหรอเพิ่งรู้ครับสถิติเก่ามันทำได้แค่4เม็ดไงไม่เคยมีใครทำได้เกิน4เม็ดครับจนคนล่าสุดคนนี้ครับทำได้5เม็ดครับว้าวกลายเป็นสถิติโลกใหม่คนเดียวเลยสุดยอดครับมาตอนนี้เดี๋ยวผมอ่านข่าวให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับอันนี้คือหน้าตาของคนที่เป็นเจ้าของสถิติโลกอยู่ตอนนี้นะครับชื่อว่าวิลคัตบิลครับเขาเป็นหนุ่มวิศวกรชาวอังกฤษวัย23 ปีนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าก่อนนั้นเนี่ยเคยมีคนครองสถิตินี้อยู่ครับที่4เม็ดนะครับมี2คนด้วยกันก็คือซิวิโอแซมบ้าจากอิตาลีและแบรนดอนเคลบี้จากออสเตรเลียนะครับเราไปฟังสิ่งที่เขาพูดหลังจากเขาทำได้แล้วกันนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะเรียงเม็ดช็อกโกแลตที่มีรูปทรงกลมมนและมีความลื่นซ้อนขึ้นไปเป็นแนวตั้งโดยที่ไม่ล้มซึ่งไอเดียการทำสถิติโลกอันนี้นะครับเขาก็ได้มาจากตอนที่อังกฤษเขาล็อกดาวน์และออกไปไหนไม่ได้ครับที่บ้านมีเองอยู่ก็นั่งกินครับนั่งกินแล้วก็นึกอยากลองทำอะไรให้มันเป็นที่น่าจดจำบ้างครับก็เลยจัดมาก็เลยเอามาลองเล่นๆครับแล้วมันทำได้จริงเฉยครับอยู่ดีก็มีชื่อไปจารึกอยู่ใน Guinness World Record เฉยเลยโอ้โห พอดีเป๊ะประจวบเหมาะเจาะมากเลยครับบ้านเราก็ล็อกดาวน์พอดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะทำลายสถิติของคุณคัตบิลนะครับเขาได้แค่5ชั้นครับแต่ผมจะจัด10ชั้นไปเลยครับ <laughs> ทำได้ไม่ได้รู้โม้ไว้ก่อนนะครับ <laughs> มาผมพร้อมแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าผมจะสามารถทำลายสถิติโลกอันนี้ได้หรือเปล่านะครับมาลุยกันเลย อันดับแรกตรงนี้ครับผมไม่ค่อยได้กินตรงเนี้ยผมก็โอ้ M&M มันมีหลายแบบครับผมเพิ่งรู้ครับสังเกตตรงนี้ครับเขาจะมีบอกอยู่เนี่ย milk chocolate peanut crispy นะครับซึ่งไอ้แบบที่เขาเอามาทำมาสถิติโลกตรงเนี้ยเป็นแบบ milk chocolate ครับเป็นก้อนกลมๆแบนๆแบบคลาสสิกสุดเลยครับถ้าเป็น peanut หรือ crispy พวกเนี้ยมันจะเป็นทรงกลมสูงอะนะครับมันจะกลิ้งเลยแหละพูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้ต้องใช้เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบแบนๆธรรมดา milk chocolate อันนี้นะครับเผื่อเพื่อนนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้นะนี่ ถ้าเป็นปกติครับจะเป็นไม่เป็นแบนอย่างนี้พอเป็น peanut ครับดู เห็นไหมนี่เป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆนะมันจะต่างกันนะครับส่วนแบบ crispy ก็เช่นกันครับเป็นก้อนกลมแต่เล็กกว่า นี่นะครับ3แบบมันจะแตกต่างกันนะครับดูใกล้ๆนะนี่แบนๆกลมๆเล็กๆเห็นไหมอันนี้ใหญ่มากอันนี้ใหญ่กลางๆเป็น3ไซส์เลย2แบบนี้ก็เก็บไปครับเราใช้เป็นแบบ milk chocolate อย่างนี้นั่นแหละครับมาเลือกประเภทได้ถูกต้องแล้วเรามาลุยกันเลยครับมาโอเคพร้อมนะครับเรามาลองทำกันดูครับอันดับแรกเดี๋ยวผมลองวางให้ดูอะไรกันนะว่าทำไมมันถึงยากขนาดนั้นทำไมมันถึงเป็น Talk of the Town เลยถึงกับต้องเป็น Guinness Book เลยครับลองดูนะมันยากขนาดไหนเชียวก็ไม่เห็นยากนี่เห็นไหม2ชั้นแล้วสบายๆนะ นี่โอ้โห คือแบบว่าอย่างที่เขาบอกอ่ะมันแทบจะไม่มีส่วนแบนเลยมันจะเป็นแบบโค้งตลอดเลยเดี๋ยวดูใกล้ๆนี่อ่ะเห็นไหม มันจะเป็นแบบโค้งมนโค้งแบบก้นกระทะทั้งสองด้านเลยเป็นก้นกระทะทั้งสองด้านเลยแล้วแบบด้วยตัวที่มันเป็นความแบบลื่นๆอ่ะสังเกตที่แสงไฟที่สะท้อนเห็นไหม เนี่ยมันเป็นแบบมันลื่นๆนะครับมันทำให้การวางอ่ะยากอ่ะเมื่อกี้ที่ผมลองวางดูก็พอสัมผัสได้ถึงความยากแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับไม่ลองก็ไม่รู้ครับผมอาจจะทำได้ก็ได้ใครจะไปรู้ครับมาเราดูกันนะครับ1โอ้โหเนี่ยเห็นไหมแค่จะวางชั้นที่2ยังยากเลยอ่ะ แล้วด้วยความที่มันเป็นช็อคโกแลตนะมันติดมือไหมเนี่ย พอเราวางเสร็จจะปล่อยอ่ะมันติดมือเรามาครับมันไม่ยอมวางอยู่อ่ะ พอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมมันถึงเป็นสถิติโลกได้ครับมา2ครับ3โอ้โห ยากจริงครับบอกเลยยากมากอ่ะน่าจะต้องใช้2มือช่วยกันประคองนะครับ ชึบ ไอ้2ชั้นน่ะมันง่ายนะแต่พอจะไปชั้นต่อไปเนี่ยแหละยากมากเลยนะ โอ้แค่3ชั้นผมยังทำไม่ได้เลยครับเอาละครับเจอตอเข้าให้แล้วครับโอ้ มา เราลองดูกันยิงยาวไปเลยนะครับว่าผมจะทำได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแล้วนะอึ๊บ เอ้ยยากจริงนะ โอ้3ชั้นยังไม่รอดเลยผมตาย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  โอ้ ไม่พ้นชั้นที่3ครับผม เนี่ยที่ผมลองทำมาประมาณครึ่งชั่วโมงครับมาดูกันครับผมเริ่มจะทำเป็นแล้วครับมาดูกันนะครับฟึบชั้นที่1นะครับและชั้นที่2ครับปึ๊บ เห็นไหมวางทีเดียวติดครับเพราะเริ่มเป็นแล้วครับมาต่อไปชั้นที่3ครับปึ๊บ ว้าแล้วก็ล้มครับใช่แล้วครับครึ่งชั่วโมงผมเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับยังไม่เกินชั้นที่3เลยโห นี่แค่3ชั้นยังไม่ได้เลยมองข้ามช็อตไป6 7 8 9 10แล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมันยากจริงๆนะมันยากมากๆเลยนะครับอย่างที่เขาบอกเลยว่ามันกลมมันไม่มีส่วนแบนเลยครับแล้ววางไปยังไงก็ล้มก็ลื่นหมดจริงๆอ่ะคิดดูดิครับผม3ชั้นยังไม่พ้นเลยอ่ะตาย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 อะไรครับเนี่ยแต่สิ่งที่ผมค้นพบว่ามันยากกว่านั้นก็คือมันติดมือครับสมมติว่าเราวางใช่ไหมครับเราจะปล่อยอ่ะมันไม่ได้ปล่อยอยู่ตรงนั้นเลยครับมันจะชอบแบบติดนิ้วเรามานิดนึงอ่ะสมมติผมคิดว่าผมยังตรงแล้ววางปุ๊บพอจังหวะปล่อยมือปุ๊บอ้าวมันติดมือมาปุ๊บมันก็เคลื่อนหล่นเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับแบบ เจ้าช่วยกล้วยทอดอ่ะแต่ก็ไม่รู้ครับต้องลองดูถ้างั้นเดี๋ยวผมขอลองอีกสักชั่วโมงนึงแล้วกันนะเดี๋ยวจะทำเป็นภาพเร็วๆให้ดูเลยแล้วกันถ้าได้แบบ3ชั้นหรือ4ชั้นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูมาเราดูไปยาวๆเลยนะครับดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับในวันนี้มา และ1ชั่วโมงผ่านไปครับในที่สุดผมก็ค้นพบวิธีที่ดีกว่าที่จะวางตู้มเดียว6ชั้นได้เลยนะครับทีเดียวได้สถิติโลกใหม่เลยนะครับคือพยายามวางทีชั้นแล้วมันยากเกินไปนะครับไม่พ้น2เลยดูนะครับนี่ผมจะเรียงไว้ในมือก่อนนี้6ชั้นจากนั้นผมก็จะวางลงไปทีนะครับ1 2 3ยังคงเดิมตลอดเวลาเลยครับผมยังไม่สามารถพ้นชั้นที่3ไปได้เลยครับผมยังไม่สามารถวางให้มันต่อขึ้นมาเป็น3ชั้นอย่างนี้ได้เลยนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันครับปัญหาที่ผมพบเจอเป็นแบบนี้ครับอันดับแรกเลยนะครับ M&M ทุกเม็ดมันไม่ได้เรียบเลยครับไม่ได้เรียบแล้วไม่ได้เป็นทรงเดียวกันด้วยซ้ำเลยนะครับอันนี้เพื่อนดูนะครับเหมือนอย่างเม็ดนี้ด้านซ้ายนี้จะต่ำกว่าด้านขวาจะสูงกว่าใช่ไหมครับส่วนด้านตูดครับอ่ะ นี่ เห็นไหม มันจะไม่เรียบเสมอกันนะเราดูกันหนึ่งอ่ะอันนี้สีเหลืองนี่ผมไม่แน่ใจนะจากกล้องอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่แต่ถ้ามองด้วยตานี่ชัดมากเลยเนี่ยตรงนี้จะปูดกว่าตรงนี้จะแบนกว่าอย่างนี้นะครับมันหมายความว่าใน1เม็ดมันไม่ได้กลมบล็อกหรือว่ามันจะแบนเรียบเลยครับแปลว่ามันสุ่มมาคือผมหมายถึงว่าในการผลิตของเขาอ่ะอาจจะไม่ได้ปราณีตขนาดที่ว่าจะทำให้เม็ดทุกเม็ดออกมาขนาดเหมือนกันกลมบล็อกเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะอันนี้มันเลยกึ่งๆเหมือนเป็นการสุ่มวัดดวงด้วยว่าจะได้แบบไหนครับเหมือนอย่างนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมลองมาเยอะมากครับได้รู้ว่าเจ้าสีน้ำตาลตัวเนี้ยเหมาะแก่การเป็นพื้นมากครับเพราะเอาดีๆนะถ้าเพื่อนมองผมไม่แน่ใจในกล้องไม่น่าจะมองเห็น เนี่ยถ้ามองจากกล้องตรงเนี้ยตรงส่วนหัวตรงเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าบุ๋มลงไปเหมือนจะแบนๆเลยมันน่าจะเป็นฐานที่ดีมากๆนะครับอันนี้ผมเลยจัดไว้ให้มันเป็นฐานนะครับอ่ะพอเป็นฐานอย่างนี้ปุ๊บแล้วต่อไปที่ผมจะวางนะครับดูความแตกต่างของ2อันนะครับคล้ายๆว่าบางอันมันเป็นคู่กันที่แบบสามารถวางได้ยังไงก็ลงยังไงก็ลงตลอดครับมันเหมือนกับว่ามีองศาที่พอดีกันอยู่ครับบางเม็ดวางยังไงก็ติดติดติดตลอดครับแต่กับบางเม็ดวางยังไงก็หล่นตลอดนึกภาพออกใช่ไหมอย่างนี้ทำให้ดูชัดๆเลยนะครับสีส้มนะครับวางปุ๊บนี่เห็นไหมติด1แล้ว ต่อไปวางครั้งที่2ปุ๊บ ติด2เห็นไหมชึบต่อไปครั้งที่3ครับ ปึ๊บเห็นไหม4ปึ๊บต่อไปอีกทีหนึ่งครั้งที่4ฟึบติดเห็นไหม ปึ๊บต่อไปอีกทีหนึ่งครั้งที่5ดูนะ ฟึบนี่5ครั้งติดเลยเห็นไหมครับทีนี้มาดูฝั่งสีเขียวบ้างครับดูนะครับเวลาผมพยายามวางนะ1ไม่ได้แล้ว2ไม่ได้แล้ว3ไม่ได้4ไม่ได้เห็นไหม อันนี้ขอเดินครั้งสุดท้ายครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่ง ฮะนี่พอได้แบบว่าเบี้ยวๆหน่อยนะครับแต่คือต้องใช้ความพยายามเยอะมากครับถ้าวางปกติทั่วไปแบบที่วางได้เลยนะ ยากครับกลับมาอีกทีกลับมาที่สีส้มอีกทีนะปุ๊บ เห็นไหม คล้ายๆว่ามันมีอันที่เคมีเข้ากันอยู่ครับซึ่งตรงเนี้ยต้องลองทำดูเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวจะรู้เองครับซึ่งโอ้ยปวดหัวมากครับอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ได้อันนั้นไม่ได้ครับแล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือสมมติอันนี้คู่กันชั้น1ชั้น2ใช่ไหมครับเราอยากจะมาลองทำชั้น2กับ3บ้างใช่ไหมสมมติที่ชั้น2ลองดูสักอันหนึ่งที่มันได้ที่สมมติอันนี้แล้วกันชั้น3นี่ไม่ใช่คู่มัน <laughs> ต้องหาที่เป็นคู่มันมาก่อนนะสีฟ้านี่น่าจะเป็นคู่มันนะสมมติว่าผมเจอคู่มาแล้วชั้น2ชั้น3ครับพอเราวาง1กับ2ก่อนเสร็จปุ๊บใช่ไหมต่อไปจะวางชั้น3นี่ครับ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดอีกนะครับพอวางชั้น3ปุ๊บเมื่อกี้มันทำได้ใช่ไหมครับแต่พอวางปุ๊บหล่น เหมือนมันว่าจุดที่เราต้องเล็งมันเปลี่ยนไปครับมันยากมากครับ หลักๆเลยนะครับก็คือตรงด้านล่างที่เราวางด้านล่างในของทุกอันเนี่ยที่เราจะวางลงไปมันไม่ได้เรียบเป็นแผ่นตรงไงถ้าไม่ได้เป็นแผ่นตรงเรียงพอหาจุดได้ใช่ไหมแต่นี่มันโค้งครับมันโค้งอย่างนี้แล้วมันอยู่ด้านล่างเรามองไม่เห็นครับเราเลยไม่รู้ว่าจุดไหนที่ควรจะต้องวางต่อลงไปแบบจะต้องวางตรงอย่างนี้หรือว่าจะต้องเฉียงไป1มิล2มิล3มิลอะไรอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นไงมันก็เลยแบบยากมากๆเลยนะครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมแค่ที่ใต้ตัวเรานี้ไม่พอด้านบนของตัวที่อยู่ข้างล่างอีกเนื้อไหมแล้วก็มารู้ว่าไอ้เจ้าจุดยอดมันที่ต้องมาสัมผัสกันนะอยู่ตรงไหนอีกใช่ไหมก็ต้องวางไอ้ชั้น1ชั้น2เนี่ยพอได้ง่ายครับแต่พอชั้น3เสร็จปุ๊บถ้าเราวางแล้วพลาดนะครับปุ๊บมันก็จะล้มหมดเลยเริ่มใหม่ ยากมากเลยครับส่วนอีกปัญหานึงที่ผมพบเจอนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเฉพาะที่บ้านเราครับคือแบบนี้ครับ มันติดนิ้วที่ผมบอกไปติดนิ้วเห็นไหมติดนิ้วอย่างนี้แปลว่าอะไรสมมติพอเราจับปุ๊บที่จะวางครับพอปล่อยเห็นไหมมันจะตามนิ้วมานิดนึงแล้วมันก็เคลื่อนไปอย่างที่บอกกับบางทีเราอาจจะวางตรงแล้วแต่พอจังหวะเราปล่อยมือปุ๊บมันติดนิ้วมาเลื่อนปุ๊บหมดเลยนี่แหละครับคือความยากของการเรียง M&M ครับโอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดตับมากเลย โอ้ยไม่ไหวครับยอมครับอันนี้มันเกินความสามารถผมไปจริงๆครับ3ชั้นยังไม่ได้เลยครับผมได้สูงสุดแค่2ชั้นเท่านั้นเองครับโอ้ปะ บ้าจริงสู้ฮกจริงๆเลยนะครับคุณวิวคัตวิวครับแล้วก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งถ่องแท้เลยครับว่าทำไมมันถึงเป็นสถิติกินเนสบุ๊กได้ครับโอ้แค่ก่อนหน้านี้ที่เป็น4ชั้นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะนี่ล่อ5ชั้นเลยนะครับแล้วผมเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวต่อไปจะต้องมี6ชั้น7ชั้น8ชั้นไปเรื่อยๆครับผมเชื่อว่าขีดความสามารถของมนุษย์มันไม่มีจำกัดอยู่นะครับเพียงแต่ผมยังก้าวไปไม่ถึงตรงนั้นครับได้แค่2ชั้นนะโอ้ ผมท้าเลยดีกว่านะครับผมท้าเพื่อนๆทุกคนไปซื้อ M&M แล้วมาลองทำดูครับแล้วมาคอมเมนต์บอกผมสักหน่อยสิครับว่าเพื่อนๆได้กี่ชั้นกันครับผมยอมรับตรงนี้ครับยอมรับในความกากของผมเลยได้แค่2ชั้นเองจริงๆผมได้แค่นั้นครับไปมากกว่านั้นไม่ได้แล้วจริงๆครับโอ้โห รู้อย่างนี้ตอนเด็กตั้งใจเรียนจะได้เป็นวิศวกรแบบเขาจะได้ทำได้บ้าง <laughs> หยอกๆอันนี้ไม่เกี่ยวกับอาชีพอะไรทั้งสิ้นนะครับมันอยู่ที่แบบความพยายามหรือพรสวรรค์พรแสวงนะครับทุกคนสามารถทำได้หมดครับไปลองทำดูนะครับได้ยังไงมาบอกผมด้วยวันนี้มีเท่านี้แหละครับผมไม่ไหวแล้วรู้สึกเมื่อยตาเมื่อยมือจริงๆมันเมื่อยตามากเลยเหมือนเราต้องเพ่งแบบเพ่งดูอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วมันปวดตาปวดตามากเลยนะครับทั้งปวดตาปวดมือจับแบบเล็กๆอย่างนี้นะครับอย่างนั้นถ้าเพื่อนไปทำก็อย่าหักโหมนะครับทำแต่พอดีครับทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแค่แบบทำสนุกสนุกขำๆหรือว่าเป็นการ challenge ตัวเองก็พอนะครับอย่าไปซีเรียสมากตรงนี้นั่นแหละครับถ้าเพื่อนที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับเดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าผมจะลองหาสถิติโลกที่มันพอจะมีโอกาสทำลายได้แบบ อย่าเรียกว่ามีโอกาสเดี๋ยวเรียกว่าแบบผมพอจะมาจับทำได้ดูแล้วลองทำดูนะครับเผื่อไม่แน่อยู่ดีจับพลัดจับผลูผมอาจจะมีชื่อไปจารึกอยู่ใน Guinness Book World Record ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้ขอตายแป๊บเหนื่อยมากเลยครับเจอกันวิดีโอนะครับขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอ็นมาไว้กินแต่ดีที่สุดแล้วนะครับ กินบอยอย่าไปต่อกันเลยยากเกิน